ายดีสบายดีตอนค่ำพี่น้องสบายดีเด้อทุกคน จุมเจ้าว่าข่อยกำลังเห็ดกินยังนี่ แกงเขียดพี่น้องเขียดต้นตะข่อยไปก้านเมื่อคืนนี่ดิ มื้อนี้แม่ข่อยได้แม่ข่อยได้แม่ข่อยสิมาแกงให้กินมื้อนี้อันนี้แม่ข่อยเด้อสุมเจ้าเด้อสบายดีสบายดีตอนค่ำ แม่ข่อยละมากกินเขียดน้อยอันนี้ฮะ เออ จะเบิกยังแม่
โอ้มันเปื่อยหรือบ่
อ้าวเขียดน้อยมันก็เปื่อยแล้ววะ อันนี้ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาข้าวเบื่อลงเลยกะลนกะลน สุมเจ้ามาเบิ่งพักแม่ข่อยผูป้า ต้องกินพัก หมากน้อย ดอกพักบัวพักซีจักพักอีหยังแน่อยู่ลุ่มบ่ สารพัดพักเลยเราใส่แกงเขียดน้อยแล้ว อืมแม่ข่อยเอาพักลงแล้วพี่น้อง ป้าวุ่นวุ่นอยู่เจ้าเอ้ยจักมาจักคน ที่ลึกอยู่เลย
เงินมามันเงินคน
แกงเขียดน้อยพี่น้อง
ไปใส่ตอนเขียด
มาเด้อไปตอนเขียดไมแต่ตอนพักนี่เด้ตอนเขียดกันหลายเติบ อ้าวแกงเขียด
บ่แม่ อุ่นใส่กันก็ได้บ่ของเฮาถือมาอะไรของเฮาย่างของเจ้าชุกจึงเอาลงใส่กันได้เขียดนี่แหละ
ไป
เขียดมันก็เขียดหาเมื่อคืนมา
เอาแกงเพนนี่แล้วก็จงไว้
เออนะสุกก่อน
ชุกก่อน
อืม ไป
ต้องใส่ลายยัด
นี่มันวุ่นวาย
ป้าคุณเจ้าหอมกินเนี่ยนะผักชี หอมกินผักชีพี่น้อง ข่อยก็บ่ปานใดดอกกับเขียดน้อยนี่ แม่ข่อยเรามักข่อยหาบ่ปานใดข่อย
เห็ดใหญ่บุกิน
มาเด้อมากินน้ำแม่ทิมน้อยลอยลีลาเด้อ
ตัวน้อยตัวน้อยบ่กินตัวใหญ่บ่กิน
อ่าต่างได้จุมเจ้า ตัวน้อยนี่แม่ข่อยผัดมักตัวใหญ่ผัดบ่กิน จักเป็นอะไรข่อยก็คือกันตัวน้อยข่อยบ่กินผัดข่อยกินตัวใหญ่ <laughs> จุมเจ้างงบ่ บ่คือกันเด้อจุมเจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำตะข่อยเด้อ เบิ่งได้จุมเจ้าแม่ม่านในผัดก้อยแจ่วแล้วบัดนี้ จักม่านบ่ม่านก็เว้าแล้วมันก้อยแจ่วแล้วมันอยากมังม่วง บัดบางเว้นนี่เอิ้นเบิกเบิกว่าไปกินมังม่วงเด้อเอามังม่วงมาบ่ไกลหลายว่ะ ผัดบ่ไป อืมมากินกลางคืนอันนี้ก็แปลก อืมมาเด้อจุมเจ้าเด้อ โอ้ ทีมน้อยลอยลีลาทีมน้อยเอ้ยสุญานี่ลูกสบายดีก่อน สบายดีไอเควินนี่กินนี่สบายดีป้าโต๊ะก็คือหกเถอะลูก
ขยาวขยา
เขากินข้าวเปียก
เขากินข้าวเปียกละเด้ ข่อยซื้อข้าวเปียกมาให้เพิ่นกินสองไอ้น้องอันนี้แล้วก็ซื้อลูกซีนอยู่เจ้าฮู้บ่ลูกซีนนี่ซ้ำนี่เท่าใด
อะไร
เท่าไหร่สามสิบหรือสี่สิบอ้าว
ยังแพงกัน
เอาว่า
เออซื้อแนวกินให้ลูกแต่ละมื้อว่ามันง่ายได้สู่
ห้าสิบ
ถ้าเราจะได้ก็
อ่าเขาขายไม้สี่พัน
สาม
เป็นไม้เขาขายไม้สี่พัน อ้าวคือว่าจักไม้เลยอันนี้ฮะ อืมก็บ่ได้เบิ่งเลยมันเอาเงินให้มากินนี่
เอาอันนี้กัน
<laughs> มาเด้อมากินน้ำทิพย์น้อยลอยลีลาเด้อสุมเจ้า
ปีโป้กับอันอัน แพนด้านั่นกินข้าวต้มมันอันนี้อยู่ในตู้เลย
งานเขากินข้าวอะไรหิวข้าว
กูเอาออกมาตัดกินสวาสว่างหดมือกูเจ็บเลยมือนี่
โห น้าสาวน้าบ่าวกันญาติลานกินทอนดอกลูกซีนเจ้าเอ้
เกลือมันซะสองโตสามโตสี่โต
ย กินหยังก็แซ่บหลายคน
อาบน้ำอาบน้ำกินแล้วอาบน้ำ
ช่วยทิมนอกนะเขาเปลี่ยนค่ะ เป็นต่ออ่ะ
ไปสุมเจ้าไปจอบเบิ่งแกงเขียดแม่คอยว่าไอ้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
เอาที่มามาเอา
อืมบ่ซิมโลด
ใช่ไหมเอา
เบิ่ง มันฮ้อนๆแล้วบ่อยากนะแนวฮ้อนๆเนี่ย
เกิดเกิดมาขุดๆจ้ะ
ที่มึงก็นะ
อืมสุมเจ้าแซ่บบัดนี้
ไม่ใช่นะ
แกงเขียดแม่พอแซ่บบัดนี้
อืมมันก็พอกินเลย
อืม
เราไปกันเลย
มันใส่ผักอีขมจ้ะ
อันนี้ฮะแกงเขียดของอันนั้นน้องสาวผู้ไปก้านนำกันเมื่อคืนนี่เปิดจะมากินข้าวนำเปิดก็เลยหิวมานำกันอีกก็เลยเอามาปนกันเลยผู้เจ้าพอดีตะข่อยกับแกงก็เลยปนกันเลย
เอาโอ้
อืมปงแล้วเด้อเจ้าปงแล้วปงแล้ว
เอา อืมเอาไป
รู้บ่อยู่ที่บ่
แอนตักแอน
มันสิต้มบ่ดีโจ้สิต้มบ่ดีบ่มีไฟเลย
อ้าวเขาจะกินข้าวกันเมื่อบ่น่ะ
ไข่
เจอ
ไข่เมื่อ อืมสุมเจ้า
เจอนะ
กำลังสิตักไปติดตามตอนกินกันเลย
ยังเจอไว้ละ
แกงเขียดนะเจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้ออากาศร้อนๆพากินแกงเขียด ปลาตก
อ้าวเขาเอ้ย แค่ให้ของพี่ขมุกขอบใจ
แซ่บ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  มามาพี่น้อง
ประเดี๋ยวสู้ดูเขา
กะซีแซ่บแซ่บเด้อสุมเจ้าเด้อหลายคนนะนี่แหละอืม กินนำกันหลายคนจังแซ่บหน่อยก็กินหลายก็กินมีหยังก็กินนำกัน
ตามกระดาษไว้ ตาม
มามามาสุมเจ้า
มาเถอะมา
กำลังสิกินข้าว
กินอะไรนี่มันยังถือข้าวมาจากเทื่อ
มามามากินกินกินนำกัน ขึ้นยา
เยอะสิย่อแข่งคือพนักงานง่าย
เติมได้สูนี่
เพื่อไปเลยเพื่อก็บ่เอา
ประเด็กกันนะว่า
กินไม่กิน
ตัวนี้ไปสนน้ำมัน
เปลี่ยนเมนูอีกแล้ว
เอา
เออมาครึ่งสอง มันสิลม นี่ก็ลมตึงลมตึงเอาจุดหมุนมาเลยโทรศัพท์
แม่หิวข้าว
นี่ให้เห็นคน
เจ้ากูมาตั้งที่วะ
ก็แกงเขียดอันเดียวกันหันแหล้วละ
มาเด้อมาเด้อแกงเขียดเด้อ
เออมีเมนูเดียวเลยสุดเจ้า
แกงเขียดเพิ่นไปจับเมื่อคืนนี้
เออแกงเขียดเหมือนกัน
อ้าว
ได้เครื่องทงยาง
แจ่วเออแจ่วคอยเห็ดไปโดนแล้ว
ปลาแดกเครื่อง
แล้วประเด็กนี่ก็พัก
ลาบปลาแดกเหมือนปลาแดกเครื่อง
เป็นพักเลย
ซีมึงดุ้ง
อืม
หรือว่าได้ซีมแล้ว
หนังกินก็มีเม็ดกิน
ถือมาหมดอ่ะ
แกงหมูมีบ่ชงเอ้ย
ฟิตมาแล้วบ่มีฮะ
ทำไมเนาะ
ฮะ
หักไข่กลัวเขาเป็นมันละล่าเนาะ
อืม
นั่นเลย
แม่นตัว
ไปได้ไปแดกเครื่องนี่
กิโล
โอ้โหแซ่บไป
ลาบปลาแดก
มา
สบายดีสบายดีเด้อสบายดีตอนค่ำพี่น้องมามากินแกงเขียดน้อย
ตอนคืนแซ่บๆแบบ
เขียดกับไปหาเองอะไรเจ้า
อืม เขียนมาคืนนี่วะสิ
อืมข่อยก็ได้น้อยนึงแต่โบราณมันยังเลย หึ
อืม
บ่แม่นเนาะ
อ่ะ
มีแต่ว่าของปลอมเลยเลย
อืม
ของแท้ฮะแหละ
ผักชี
ป้าเจ้าแซ่บไปเลย
วิทย์คง
อย่างเพิ่ม
อืมแซ่บแซ่บ เอาข่อยนะอากาศร้อนๆเนาะวันใดข่อยกินข้าวแรงนะกินเล็กๆน้อยๆเขาก็อิ่ม
หุ่นหุ่น
เดี๋ยวนี้ข่อยอยากกาแฟนมกันเนี่ยค่ะขึ้นเบิ่งเลยบ่ได้กินกาแฟนมหมดมื้อ
อยากอาหารเย็นปะ
อืมอยากอาหารเย็นอากาศร้อน
อ้าว หมอนี่มาใส่หมอนี่กะ
อยากเข้า
มาไปทำกันนะ
อืม
เห็นปะ
กินข้าวต้มบนห้องก่อนนึงแล้ว
ลูกลูก ลูกเดียวกันปะ
มือเดียวไหม
เอ้าตัวนี้กับตัวน่ะ
บ่นะ
เห็นปะตามันคือโลกหักกันเลยวะ
อ้าว
อืม
พิษบูได้นี่สอดพิษบูได้นี่
เอามึงมึงหมักเผ็ดบ่ฮัมเนี่ย
ปานอะไร
กูเผ็ดบ่เผ็ดแต่กูเผ็ด
อืมเดี๋ยวไปพัดลมเลยเนาะ
บอแซ่บ บอกจริง
เอาข้าวต้มกินเลยค่ะ
สามขาเสียบบ่ได้บ่มีสามหู
บ่มีหูเสียบแล้ว
อืม
อืม
ออกหน้าแล้ว
มัน
เอาครีมมาหักออกเลย
ซ้ำหัว
อืม
มันบ่ได้มีความหมายอันหนึ่ง
ห้องแม่สามหูค่ะ
เอาครีมมาหักออกเลย
เบิ่งเบิ่งเออนู่นเออเบิ่งเอาของอีแม่ก่อน
บริญญา สายดินซื่อๆนะฮะงูตัวหนึ่งสายดินสายกันสองซื่อ
อืม
เขาเห็นเขาเห็นอยู่ในอะไร
ของแท้แล้วบริเห็นเขาเห็นแล้วเขาไปเห็นอะไรแหละ
ในติ๊กต็อก
อืม
มันตัดออกตรงกลาง
หิว เมื่อเวียงแล้วบ่ได้กินผักกินหญ้า ก็ชวนแต่ไปกินเบียร์หิว
เป็น น่ะ
อืม
ไอ้กับเสื้อโคงเนาะ
อืม
โย่
อืม
แนวหมักเด้อ
มาทางใหม่
หุ่นไม่ได้โทรศัพท์อ่ะ
บอมันสูงโพด
อืม
มันหนัก หนักโทรศัพท์เรา
มันสูงโพดมันนักอืม
เอาไหนมันคาน้อยเดี๋ยวมันพึ่งบุแพ้ มันงงงงงงมาก
ขึ้นหน่อยใช่แล้ว ไปกูละ
เอามาสิโลดให้แต่ให้เปิด
มาเลยตามกินข้าวลูก
ได้มาลบ
แม่นบอก
บอกกูดิ
มาไม่เคย
มาได้เมื่อได้แกงเขียดนี่
อืม
ไปจ้ะ เนี่ย กินข้าวที่
พัดลมมันไหม ไปหนีมาพัดลมนะ
นี่อ่านที่เลย
พัดลมค่ะ
เอาบอกว่าไปหนีพัดลมมาก่อน
อารมณ์จ้า
มึงก็จะแก้พามันออกก็บ่มาเสียแล้วมึงกันมือวางก็ได้
ฮะ
อืมนู่น ปากปากมันเปื้อนแห้งเลยฮะ
เออ
เอาเงินมาให้
ตั้งไปอยู่คนบริษัท
เอาเงินมาผัด
น้องก็หน่อย ตู้ก็
ตอนนั้นนะ
ก็ตื้อขึ้นมันสูง
แกงเขียดใช่นี่บ่นี่
เพิ่งเลยอยากกินเขียดน้อย หาใครมาขายบ่เห็น
ไฟมันคุณอยู่
เขียดง่ายให้แล้วบ่เอา พวกบ่ เป็นหมกเป็นหน้าฮะ
หากินยากได้จัง
น้อยจะทำเอามาซื้อ
เอารอบหนึ่งรอบ
ยังเก็บชายเนาะว่าแล้วกัน
ที่เก้าไม่ออก
ใช่ครับ
มันมกละอยู่กูหมักนะ เฮาเกลียดอันนี้แหละ
ดูการ
บ่ลูกกบลูกเขียดมันกินเลยลูกเขียดมันมันได้กินมันหน่อย มันใหญ่หันมันกินบ่ได้ อันนี้
จะห่างไผดิ
ตามเพลงภาษามัน อืม มันคนมันจะเหี่ย คือหนึ่งทู ทูไประบให้มันเข่า
นี่ไง
โอ้ยมันอยู่นอกเข่าบ่ลม
เออ
บ่คุณเจ้าน้อย
ก็ไปเองเลยเนาะ ก็ไปไม่ได้คนนั้น
เออ เออเออกลัวมันเห็ดยัง เห็นเด้อ
ชมพอดี
ทางจะไผว่ะ
ไป
ไฟประตูออกเบิ่งพอป้าโตสองโตเขากอกอยู่นอกพู
ประตูก็
เติมมาเลยเดี๋ยว
อืมมันเข่าในป่องนะบ่ลมมัน
เอาที่เห็นแล้วพลังเสียม้อยต้นที่ขาเนี่ยบ่เห่า
เอาเจ๊มันได้สั่งมากินอยู่พุ่นปะ
นะ
กินเจ้าจะนำผมไม่แห้งให้เบียด
เหมือนเดิมเลย
แม่
มีคนเปิดค่ะกันนะ
อะไรที่ยาเนาะ
เห็นเลยแล้ว
เช็ดผมหยองไปอ่ะ อาบน้ำเป็น
ฟังนะเจ้าเห็นรอแท้มาทามือเว้นเนี่ยบ่รอจักนี่วะ
ถ้าเห็นนั่นปุสึกเพื่อ
เอาปักแต้มกับอีนั่นก็กำมือละคือเพิ่ม
เออเพิ่นมาหาเขาแบบ
อืม
แต้มก็ลงเงือบอ่ะ
อืม
อืม ลงมานำกัน ผู้ชายเพิ่นมาอะไรแต้ม
อะไร
กินรสอ่ะอ้ายเฮ็ดกบแกงเขียดข้อยก็สิซีมเบิ่งเล็กๆน้อยๆเด้อข้อยนะ
โอ้ยคอแห้ง
มันจะอดเหรอมันบ่อยากเอา
เขาเจ็ดโมงแล้วบ่นี่
อืมอันนี้ก็สดได้ว่ามันสิยุบยุบ สดบ่ได้
ไม่ได้กินบ่กินบ่มะขามเลย ส่ง
อีโก้วะ
อีโก้เพิ่น ง่าคลายไว้เป็นหยัง
ไปไปงานผ่านมาอื่นมาเด้อ
อืม
หืม
ก่อนแล้วจะไปกับไม่อยาก
อื่นได้
คิดว่าเขาไม่ไป
โนโนบริษัทเขาไม่ทำนี้
เอาเขียนสิเฮ้ย
เอาไปเมียน
ไปแล้ว
เอาไปเมียนแคมลูกคนหูลูกคนจบลูกต้องเอาไปเมียน บอบอจะกินวันมือแล้วมือนี้ หยุดมืออื่นเริ่มใหม่
เจ้า เจ้าเขาเปลี่ยนเจ้าสิทั้งนั้น
อาบน้ำมันนะ
อ่าอะไรบอก
ท่านได้อาบน้ำนะ
ได้อยู่นี่บับ
อืมไปไหน มันไปอยู่นี่มันจะไปไหนหืม
โรคด่วน เจ็บสมองนะสองหนึ่งหน่อยสองโตนะพาพิษกัน
ไปแม่หัวใจไข่
คืนนี่
ไปนะ
ขึ้นปักถึงเฮือนคนเสือคนยังขึ้นกลางคืนเลย
เฮ้ปูนกับคอมึง
อืม
เขาเห็นขนมเขาโคบอ่ะนะซื้อมาห้าทงได้ซื้อมา
ทั้งคนทั้งมาดิ
เขายองเขาหวานกันว้าวจนจากนั่งไห้เลยวะ
เรือมาก็ขึ้นไปเสื้อ
โอ้ยนายเลยวะสองตัว
ไปกินน้ำเพิ่นแล้วมันเกินอะไรกับเพิ่นไปอ่ะ
ดอกกระเดีย
พวกนี้ห้องห้องใส่แล้วก็เศร้าอยู่ตอนห้องใส่แล้วก็ยุ่งมาใหม่ก็แบบเนี่ย
ตาตุ้ยค่ะก็เรียนมาเนี่ย มามาเนาะ
มีสามเลย มีสองเลย
ว่าบัก กระแรงเก้าอี้กระแรงเอาไปอยู่นะ
จะเหลือไก่ทั้งหมด
มดไก่แม่จะให้
อืม
ห่านได้สิตายก่อนหมู่
พี่โป้แพนด้าไปอยู่เฮือนมันเห่าเกิน
ห่านดี
อืมมาเมื่อนี้
อืม
ฝากติดตามช่องทิปน้อยร้อยลีลาในเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคำคืนนี้ลาไปก่อนเด้อตกมันรวยอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย